สวัสดีครับ ผมนายพรเทพเงาเพชรนะครับ วันนี้เราจะมาทำการตรวจเช็ค รถแทรกเตอร์นะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ
รถแทรกเตอร์คันสีเขียวที่เห็นนี่นะครับเป็น รถแทรกเตอร์ยี่ห้อคลาสนะครับรุ่นทารอสสองสี่ศูนย์นะครับเรามาทำการตรวจเช็คกันครับผม ทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับก็ดึงก้านวัดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดจากนั้นก็ใส่ก้านวัด ให้สุดอีกครั้งนะครับแล้วก็ดึงก้านวัดมาตรวจสอบระดับนะครับ อยู่ระหว่างขีดบนขีดล่างนะครับผม ทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเกียร์นะครับ สำหรับคันนี้ก็ นะครับถึงเวลาที่จะต้อง เติมแล้วนะครับ <laughs> ทำการตรวจเช็คระดับน้ำในหม้อน้ำนะครับหากปริมาณน้ำลดลงไปก็จัดการเติมน้ำให้เต็มนะครับผม ทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ <laughs> สำหรับคันนี้ก็ต้องได้เวลาเติมน้ำมันแล้วนะครับ
ครับสำหรับในวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ